สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้ก็พบกับ dreamnachon นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวในเรื่องที่เราถนัดอีกเช่นเคยนั่นก็คือเปิดกรุกระเป๋าสีเบจที่มีในครอบครอง ทำไมถึงต้องเป็นสีเบจวะแกอะไรเงี้ย คือดิมรู้สึกว่าด้วยความที่คลิปที่ผ่านมาของเราคือจะเป็นแบบสีจี๊ดจ๊าดสีโคตรดรีมอะไรเงี้ยค่ะ คือดิมมีสีเรียบๆน้อยมาก คนที่อาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดแบบหรือ colorful เท่าเราอะไรเงี้ย สีเบจมันก็คือเป็นโทนที่ match ใส่ได้กับชุดแบบว่าได้เยอะนะคะ แบบไม่ต้องคิดมากนะคะ ก็เลยวันนี้ถือโอกาสมาเปิดกระเป๋าโทนแบบเบจสีน้ำตาล สีคาราเมลอะไรเงี้ยที่แบบใส่ได้แบบว่าแทบทุกลุคอะไรเงี้ยนะคะ เป็นแบรนด์บน IG หมดเลยนะคะ แล้วก็คุณภาพเนี่ยดีด้วยในราคาที่แบบหลักพันนะคะ คือพวกนี้นี่คือแบบกระเป๋าหลักพันที่งานดีเทียบหมื่นได้เลยนะคะ ไปที่ใบแรกกันเลยดีกว่า อันนี้คือหลักร้อยด้วยซ้ำนี่นะคะจาก whiteoakfactory ตัวนี้เนี่ยคือแบบเฮ้ยมินิมอลและเรียบง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสาววัยมหาลัยไปเรียนหรือว่าทำงานก็คือได้เลยนะคะ ใส่โน้ตบุ๊กได้ แล้วก็แข็งแรงด้วย คุณภาพก็คือดีนะคะ แล้วก็ดีไซน์คือแบบมินิมอลเรียบๆมีสไตล์นะคะ คือดิมชอบมากเลยนะคะใบนี้เนี่ยไม่ถึงพันนะ ถ้าจำได้มีตั้งแต่แบบ709 690 790 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วดีไซน์ก็จะมีความแบบน้อยแต่มากอะสีสไตล์สีโคตรดรีมเหมือนกันนะคะ ก็อันนี้เขาก็มีหลายสีอยู่นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ IG whiteoakfactory อ่ะใบที่2นะคะ ใบนี้เนี่ยก็ถือบ่อยนะ แล้วก็จุของได้เยอะนะคะ อันนี้จาก Vina นะคะ Vina Brand นั่นก็จะเป็นเหมือนเป็นทรงบล็อกนะคะ ข้างในก็แบบเป็นช่องแบบเก็บของมีช่องซิปนะคะ เก็บของได้เยอะ แล้วก็ถือได้แบบว่า2แบบ จะเอาสายแบบดูเป็นสายสั้นอะไรเงี้ย หรือว่ายาวกว่านี้ก็ได้นะคะ แข็งแรงด้วยนะคะ ไม่เป็นรอยง่ายนะคะอ่ะใบที่3ใบนี้ดิมก็ชอบ มีความแบบเรียบหรูดูแพงนะคะ ถือได้2แบบ แล้วคือสายมันเก๋ๆอ่ะ นี่นะคะ อันนี้จากร้านสโรจาแบ็กนะคะ ขึ้น Instagram ให้ด้านล่างแล้ว อันนี้นะคะก็เป็นกระเป๋าหลักพันที่คุณภาพดีเลยอะ แล้วก็คงทนแข็งแรงด้วยนะคะ ดีไซน์แบบเป็นเหมือนแบบเนี่ยถือแบบเนี้ยก็เก๋แล้วอะนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบว่าเป็นช่องนะคะ เป็นโล่งๆแบบนี้ แล้วก็มีช่องซิปนะคะ จุของได้เยอะสะใจเหมือนกันนะคะ ใบนี้ก็ถือออกงานได้นะดิมว่า จริงๆเนี่ยทุกใบที่อยู่ตรงเนี้ย match ได้เข้ากับชุดนี้เลยนะ คือแบบถึงเสื้อจะดูดาราแต่พอแบบเจอกระเป๋าสีเบจไปนะคะ ก็คือแบบเฮ้ย อันนี้คือการ mix and match ที่ลงตัวมากนะคะอ่ะอยู่บนตักใบนี้ จริงๆแล้วใบเนี้ยมันคือกระเป๋ากล้อง เป็นกระเป๋ากล้องที่แบบมีสไตล์อะเดี๋ยวนี้คือดิมเชื่อว่าสาวๆทุกคนจะมีกล้องแบบไปคาเฟ่ไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่คือกระเป๋ากล้องอะเราหากระเป๋ากล้องที่มันดูแบบมีสไตล์ยากอะแล้วคือแบบกระเป๋ากล้องส่วนใหญ่มันก็จะแบบเฮ้ยดูโบราณมากอะไรอย่างเงี้ยอันนี้นะเขาก็ตอบโจทย์คือเป็นกระเป๋ากล้องที่ ดูดีมีสไตล์สีแบบใช่เลยอะ่ะมันเข้ากับเสื้อผ้าการแต่งตัวของเราคือเราแบบเก๋ๆอะแล้วก็นี่นะคะมีสายมาให้2แบบทุกคนดูอันนี้ก็เป็นสายเรียบๆนะคะแต่ความเก๋อันนึงก็คือสายแบบเฮ้ย เก๋ป้ากระเป๋ากล้องแล้วข้างในเนี่ยเขาก็มีบุแบบว่าเป็นฟองน้ำนะคะกันกระแทกให้ด้วยนะคะอันนี้จากร้านSnapbox นะคะเข้าไปดูกันได้ราคาไม่แพงด้วยหลักพันที่ถือว่าแบบดีมากนะคะหากระเป๋ากล้องที่สวยมีสไตล์ขนาดนี้ได้อย่างไรนะคะแบรนด์ต่อไปนะคะนี่อันนี้ coziibag ดิมว่าถ้าถามถึงกระเป๋าหลักพันที่แบบดีๆเลยอะนะคะแล้วก็แบบเฮ้ยสไตล์สวยด้วยจุของได้เยอะด้วยเหมาะสำหรับสาวแบบ working woman แบบวัยทำงานหรือแบบในโอกาสต่างๆนี่ว่าเหมาะนะคะถือได้แบบ2แบบด้วยจะเอาสายยาวออกก็ได้นะคะเป็นอีกใบหนึ่งที่แบบดิมชอบจริงๆก็ชอบหมดแล้วจ้ะที่อยู่ตรงนี้นะคะเอาสายออกก็ได้ถือเป็นแบบหูหิ้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคล้องแขนได้ไม่แน่นจนเกินไปนะคะตัวล็อกเป็นแบบนี้นี่ข้างในจะแบ่งออกเป็น2ช่องนี่มีช่องซิปตรงกลางใส่เหรียญซ่อนตังอะไรนะคะ นะคะจุของได้เยอะสะใจมากแล้วสีแบบ สวยหรูดูแพงจริงๆเขาก็มีหลายสีนะคะเขามีสายมาให้2แบบนะคะนี่สายแบบสายเล็กกับสายใหญ่นะคะที่แบบว่า ใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็แบบก็เป็นอีกดีไซน์อะนะคะแต่สำหรับดิมอะไม่รู้สิดิมชอบถือสายเล็กมากกว่าสะดวกแบบนี้อะไรเงี้ยคือมันดูแบบเรียบๆเข้ากันไปนะคะแต่แมทช์ไว้ถือโอกาสต่างๆได้แบรนด์นี้นะคะดิมก็มีอีกใบหนึ่งนะคะนี่ นะคะของ coziibag ใบนี้ก็จะเหมือนมีเนื้อแบบมีลายแบบลายงูขึ้นมาแบบเบาๆนะคะก็มีช่องข้างหน้านะคะแต่ถ้าเทียบแล้วอะระหว่างใบนี้กับใบนี้เนี่ยดิมชอบใบนี้มากกว่าคือรู้สึกมันเรียบๆแบบใช่เรามากกว่านะคะอันนี้ก็ดิมว่ามันก็จะดูแบบวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยอะนะคะเด็กมหาลัยหรือแบบว่าวัยรุ่นแบบน่าจะชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าวัยทำงานก็ได้นะเพราะมันจุของได้เยอะมากนะคะเป็นช่องแบบนี้คุ้มค่าถือว่าเป็นกระเป๋าหลักพันที่แบบโอเคอะใบสุดท้ายพาวีสตูดิโอนะคะใบนี้ก็เก๋ ใบนี้ก็คือน่ารักมากนะคะ ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นทรงแบบครึ่งวงกลมนะคะเป็นกระเป๋าหนังน่ารักมากดีไซน์แบบ มีความมินิมอลนะคะถือแบบนี้แล้วจริงๆเขามีสายยาวมาให้ด้วยแต่สายยาวเนี่ยดิมลืมทิ้งไว้ที่บ้านนะคะอ่ะจุกๆกันไปนะคะสำหรับกี่ใบเนี่ย7ใบหรือเปล่า นะคะสำหรับกระเป๋าสีเบจนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะได้ไปเป็นไอเดียในการเลือกซื้อกระเป๋านะคะจากแบรนด์ที่แบบเฮ้ยสวยมีสไตล์แล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนะคะวันนี้นะคะดรีมนฤชลก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้จะมาเมาท์มอยแล้วก็แจกพิกัดไอเทมอื่นๆอีกมากมาย
Oh, fuck.